สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ คลิปนี้ก็คือเป็นการเอากิ่งมะละกอที่ไปตอนมาแล้ว มันบ่มีรากแก้วครับ มันมีแต่รากฝอย ก็เลยสิไปหาต้นตอที่เขามีรากแก้ว เอาต้นตอที่มีรากแก้วมาเสริมครับ นี่แหละครับต้นตอ ต้นตอที่มีรากแก้ว สิเอามาเสริมกิ่งตอนครับ เพราะว่ากิ่งตอนมันสิบ่มีรากแก้ว แนวใดก็ติดตามนำเบิ่งเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เป็นคลิปเพื่อการเรียนรู้ครับ บ่มีไผค่อยทำดอกครับ ถ้าปลูกมะละกอจริงๆ เป็น 3 ไร่ 4 ไร่ หรือ 1 ไร่ ก็บ่มีไผสิมาเฮ็ดดอกครับ แนวนี้ นี่มันเป็นแค่การศึกษาครับ ขอขอบคุณเด้อครับ สำหรับผู้ติดตาม ครับ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้เฒ่าครับ พ่อเวียงในอายุ 73 ปีแล้วครับ ที่ลงเล่นยูทูบ ซอยสนับสนุนผู้เฒ่าแหน่เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ละครับ ขอขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปพ่อเวียง ในการว่าเอากิ่งตอนมาปลูกและหารากมะละกอมาเสริม แนวใดก็ขอให้กดไลค์กดแชร์สนับสนุนผู้เฒ่าแหน่เด้อครับเด้อ ขอขอบคุณครับ